เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับลูกค้าเป็นรุ่น BENELLI TNT สามร้อย นะครับผมนะคันนี้รถเดิมๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยนะครับผมอย่างแรกเลยนะชุดสีตัวรถนะลูกค้าเป็นสีขาวสวยๆเลยมาพร้อมกับโครงถักสีแดงนะครับลูกค้านะโช้ค สวยๆเป็นแบบนี้เลยนะครับเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะท่อเดิมๆนะคันนี้เดิมๆครับลูกค้ามีกันล้มมาให้นะครับผมนะอ่าดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะเครื่องยนต์ฝั่งนี้สวยๆเลยนะฮะอ่ะแจ้งก่อนนะโครงถักฝั่งนี้นะลูกค้านะอาจจะมีสีหลุดลอกไปบ้างนะครับผมนะอ่าอาจจะมีสีหลุดลอกไปบ้างนะครับ รถอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยครับผมแล้วก็ตรงเรือนไมล์นะลูกค้าผมแจ้งตรงเรือนไมล์นิดนึงตรงเรือนไมล์เนี่ยจางนะครับแต่ว่าถ้ามองจริงๆอ่ะคือยังเห็นอยู่เลยนะครับในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย กิโลเมตรนะครับลูกค้าอ่าสวยๆเลยนะฮะโดยรวมรถสวยสภาพดีครับลูกค้าโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยคันนี้ได้ท้ายสั้นมาให้แล้วนะครับผมเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ เสียงโคตรดุเลยนะฮะเจ้าคันนี้ หากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับผมช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ